สวัสดีครับ พอดี วันนี้ มาดูบ่อเลี้ยงปลาซิวครับ น้ำเน่า นะครับ ต้องตักน้ำทิ้งครับ เพราะว่าปลาตายปลาตะเพียนตายปลาซิวตายครับ นะครับ ตักน้ำทิ้งออกเกือบหมดแล้วก็ใส่น้ำใหม่ครับ ดีที่มาเห็นนะครับโอ้ ตายเฉยเลย เลี้ยงปลาซิวครับ งงเลย เลี้ยงปลาซิว นี่ครับตัวใหญ่นะครับไม่ใช่เล็กนะ เยอะด้วย ตอนนั้นดักมาครับทำทำที่ดักปลาซิวจากขวดได้มาก็มาปล่อย แล้วก็ เพราะว่าน่าจะ วางไข่หน้าฝนนะครับเนี่ย ดูครับ เยอะพอสมควรครับตายไป ตายไปรวมปลาตะเพียนด้วยปลาตะเพียนกำลังโตเลยครับ ตะเพียนหางแดงตะเพียนธรรมดาเนี่ยครับโอ้โหเสียดายเหมือนกัน ตายไปน่าจะสิบตัวได้ครับ ครับ มันเล่นน้ำมันเต็มเลยตัวใหญ่ครับตัวค่อนข้างแบบ เป็นฝูงมันดู ไม่มีอะไรเลี้ยงก็เลี้ยงปลาซิวครับ เรามาอยู่ บ้านนอกแล้ว เราออกจากงานมาแล้วก็นอกจากทำนาก็ลองหลายๆอย่างครับ ลองเลี้ยงปลาซิวดู แล้วก็ เมื่อ สามสี่ วันก่อนก็ได้กุ้งฝอยมาก็มาปล่อยครับไม่รู้ เป็นบ้างหรือเปล่าครับแต่ว่าน่าจะ น่าจะพอที่จะรอดบ้างครับเพราะว่าตัวที่ตายเนี่ย เฉพาะกุ้งเนี่ย กุ้งฝอยที่ตายมันมันไม่ไม่ไม่กี่ตัวครับแต่ว่าเราก็ได้มายี่สิบกว่าตัว เราปล่อยไปตายทักสี่ห้าตัวนะเห็นอยู่อะ ที่เหลือน่าจะรอดครับ นะครับโหในปลาซิวเนี่ย เล่นน้ำกันใหญ่เลยครับ หอยหอยก็มีหอยขมก็ตัวใหญ่ๆนั่นเลยครับ โดด มีบางตัวมันตัวขาวๆมันจะตายหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจดูดิมันจะมีตัวขาวๆนะ มันผิดปกติกว่าชาวบ้านเขานะ นั่นนะ นั่น เล่นน้ำครับ เนี่ยน้ำเน่าเพราะเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมะม่วงกับละมุดครับร่วงร่วงมาแล้วก็เราก็ไม่เห็นนะครับโอ้โห เน่าเฟะอยู่ อยู่ในโอ่งเนี่ยอยู่ในนี้ ปลาตายเลย แย่เลย ลองเลี้ยงดูครับ ให้เขาคงเขาไข่ไปนะครับ อาหารก็เป็น บางทีก็ให้อาหารปลาดุกมั่ง แล้วก็แหนครับแหนเนี่ยครับโอ้โหแหนเนี่ยกินดีมากเลยนะครับ ปลาพวกนี้ชอบกินแหนมากเลย แต่แต่ที่เห็นเยอะๆเนี่ยคือมันค้างอยู่กับผักแล้วก็น้ำมันเน่ามันก็แบบปลาก็ กินไม่ไหวแล้วครับคือ จะตายจะตายอยู่แล้ว เอาตัวรอดครับ กินเกินก็ยังไม่สนใจนะครับ ได้ได้น้ำครับโอ้โหดี ได้น้ำใหม่ก็ดีใจกันใหญ่เลย น้ำโอ่ง น้ำโอ่งนี่ใส่เต็มมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันพังเดี๋ยวมันแตก ก็น่าจะสัก ระดับไหนดีอะระดับ ระดับหอยไหมหอยนี่ยังเกาะอยู่เลยครับดูดิ น่าจะเติมมาให้ระดับหอย ผักป่องนี่ก็โดนเพี้ยนะครับเนี่ยโดนเพี้ยกินเดี๋ยวต้องเอามาเปลี่ยนใหม่ ครับวิดน้ำออกครับ นี่ตะเพียนนะฮะที่ตายเนี่ย นี่ตัวนะ มี สามสี่ตัว แล้วก็มันตายมันตัวใหญ่เลยแล้วก็ไปทำ ปลาร้าแล้ว ตัวนี้ตัวเล็กหน่อยก็ทิ้ง โอเคครับก็เนี่ยครับถ่ายน้ำ